ที่ Bluekoff เราใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตกาแฟคุณภาพ เราจึงอยากให้ทุกคนได้รู้จักและเปิดโลกของกาแฟ ไปกับ Bluekoff Coffee Course คลาสเรียนต่างๆ ที่จะทำให้คุณได้สัมผัสถึงสิ่งที่เราตั้งใจ Basic Barista สำหรับผู้เริ่มต้นที่ตั้งใจในการทำกาแฟ ได้รู้หลักของการสกัดกาแฟ เมนูต่างๆ ภายในร้านกาแฟ รวมไปถึงหลักในการบริหารจัดการธุรกิจกาแฟของคุณ Basic Barista Plus หลักสูตร สอง วันสำหรับผู้ที่อยากจะพัฒนารสชาติ ประสาทสัมผัส และเข้าใจองค์ประกอบของกาแฟให้มากขึ้นในทุกๆด้าน Basic Latte Art ติวเข้มการเทลายสำหรับผู้ที่มีพื้นฐาน และต้องการต่อยอดศิลปะบนฟองนม Home Brewing Class สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟ และเสน่ห์ของวิธีการสกัดแบบ Pour Over ด้วยเทคนิคที่หลากหลายที่จะทำให้คุณมีความสุขในทุกๆการจิบ และด้วยความตั้งใจนี้เรา Bluekoff จึงอยากให้ทุกคนรักในกาแฟ เช่นเดียวกันกับที่เรารัก
Check it out.